สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณเด่นล่าง สูตรชีสูตร C ชนสามสูตรให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจอกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าหากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทยเก้าห้าหก โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ สูตร C เมื่อที่แล้วน่าจะหลุดไปหนึ่ง ไปหนึ่งสูตรเนาะเมื่อที่แล้วเนาะ เดี๋ยวหลุดสูตรที่ไม่เคยหลุดหลุดไปหนึ่งสูตรนั่นเองเลยไม่ได้ตัวนะครับเข้าสองสูตรเหมือนกันนะ วันนี้ได้เป็นยังไงบ้างวันนี้ได้เป็นยังไงบ้าง สร้างสูตร C นะครับ ที่มาของตัวเลข C สอง สี่ ห้า หก หนึ่ง คือตัวนี้เอง สี่ ห้า หก หนึ่ง มันจะแล้วใช้สามสูตรนี้ หลุดเอ้ยฮะให้สามสูตร หลุดหนึ่งสูตรนั่นเอง มาเข้าสูตรนี้นั่นเอง วันนี้ใช้สูตรสอง สาม สี่เนาะพักงานสูตรที่หนึ่งไว้ก่อน แล้วก็ สี่ ห้า หก หนึ่งแล้วก็หนึ่ง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้าคือสูตร สี่ สาม หนึ่ง สาม สี่ ห้า ตัวนี้ สี่ สี่ เจ็ด แปด เก้า สามคือตัวนี้ แปด เก้า สามนั่นเองนะครับ ตัวนี้มันปรับได้แล้วเนื่องจากสี่ตัวมันแหลกมันหลุดตำแหน่งเดียวกันนั่นเอง ถ้าหลุดตัวนี้ถ้าถ้าหลุดสองงวดถึงจะปรับเป็นห้าตัวนะ อันนี้มันสาม สาม สาม สามตัวนะมันหลุดสองงวด ให้ปรับที่ตำแหน่งที่มันหลุดเดียวกันเนาะ อันนี้สามปรับเป็นสี่แล้วก็จะยังไม่หลุดเนาะ เอาก็คิดเอาก็คิดเอาก่อน มันก็ยังไม่หลุดนั่นเองครับสี่ตัวยังไม่หลุดเนาะแต่สามตัวมันจะหลุด ถ้าปรับเพิ่มตำแหน่งอันนี้ วิธีแก้ไขก็ต้องปรับโค้ดตำแหน่งนี้แล้วนะ ตำแหน่งนี้ลดมาหนึ่งสี่ลดลดลงมาสามอย่างนี้นะมันออกหกสามไว้สามตำแหน่งนี้แล้วก็ สาม สามตรงนี้ก็มาสามอันนี้ตำแหน่งเดิมก็มาสามเองอะไร ก็ มันลดลงมาแล้วก็ต้องลดตำแหน่งนี้ด้วยนะ ลดสูตรด้วยโค้ดเก้าก็ลดลงมาแปดนั่นเองลดเป็นหนึ่งนั่นเองตรงนี้ก็จะเป็นสี่ตัวดังนี้แล้วก็ปรับตำแหน่งนี้ใหม่ด้วยนะ ตำแหน่งนี้เอาใหม่ด้วยบวกกันให้ได้ศูนย์เป็นตัวแรกเราก็ไล่ บวกกันตัวไหนบวกกันได้ศูนย์ก็ไล่บวกให้หมดทุกตัวก็จะได้ตัวนี้นั่นเองนะครับ ศูนย์หนึ่งสองหกโค้ดมันนั่นเองโค้ดเริ่มต้นด้วยศูนย์หมดทุกสูตรนะครับ เองครับจะน้อยไปหามากเอง ยังเป็นสี่ตัวยังไม่หลุดนั่นเองเนาะสูตรนี้เนาะ จะเป็นสี่ตัวยังไม่หลุด แต่ถ้าใช้สามสูตรสามตัวเหมือนเดิมมันจะหลุดนะ นี่ นี่จะเป็นสี่เนาะ นี่เป็นหก เป็นหกสี่สามนั่นเองนะครับก็จะเป็น ยังไม่หลุด ตัวนี้ตัวนี้ถ้าถ้าหลุดตำแหน่งถ้าหลุดสองงวดนะมาตำแหน่งที่มันหลุดตรงกันถึงจะปรับได้งวดนี้เหมือนกัน พักงานก่อนเห็นไหมมันยังเข้าต่อแล้วก็ไม่เราก็ต้องไม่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 ต้องปรับใช้งานต่อนั่นเอง ครับ มาจับชุดกันเลยนะครับ บวก ของคำนวณสักหนึ่งสูตรก็ได้นะครับสองสามสี่นี้ คำนวณ ข้อสูตรเด่นจะคำนวณให้ชมเป็นบางคลิปเนาะ ที่การคำนวณนะครับการคำนวณเนาะ ใช้ตัวเลขที่กองฉลากเขาประกาศนะครับเขาประกาศออกมานะครับ เอาลองสูตรที่สามมาชมก็ได้เนาะ เลขที่กองฉลากเขาประกาศออกอันเองถ้าเรียงเบอร์หรือบางเว็บไซต์มันจะเรียงไม่ได้มันจะเรียงไม่ตรงกันกองฉลากเขาประกาศเนาะ นี่หน้าหนึ่งหน้าสองนะ ท้ายหนึ่งท้ายสองผมเรียงเป็นหนึ่งสองสามสี่นะครับนี่ ในหลักแสนเป็นตัวตั้งศูนย์ลงท้ายด้วยศูนย์เราคาดออกไปเลยเนาะไม่ต้องดู นรหน่วยล่างคือแปด แปด หน่วยสองคูณสองหน่วยสองคูณสองสองสองสี่นะครับสองคูณสองเป็นสี่นั่นเอง รอสองร้อยสามร้อยสามคือสามนั่นเองนะครับนส หน่วยสามคือแปดแปดคูณสองก็ได้สิบหกดังนี้นั่นเองนะครับ สองหก ก็เท่ากับผลบวกโค้ดนั่นเองผล เลยบวกกันได้สิบ สี่ บวกหกได้สิบบวกกันลงท้ายด้วยสิบยี่สิบสามสิบอย่างนี้เนาะแล้วตัดออกไปเลย ศูนย์แปดบวกสามได้ สิบเอ็ดนั่นเองเอ็ดก็คือหนึ่งเอาหลักเดียวคือหลักหน่วยนั่นเองไม่ต้องทดเนาะ คณิตศาสตร์ชาวบ้านนี่ไม่ต้องทดเนาะ แปดบวกสามได้สิบเอ็ดคือหนึ่งหนึ่งสามได้หนึ่ง ความหมายเดียวกันบวกโค้ดศูนย์สองสามสี่ บวกศูนย์สองสามสี่เท่ากับ เด่น ศูนย์บวกหนึ่งหนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสอง ได้สามหนึ่งบวกสามได้สี่ หนึ่งบวกสี่ได้ห้านั่นเองนะครับก็จะได้เด่นล่างสี่ตัวงวดนี้หนึ่งสามสี่ห้านะครับในสูตรที่ สี่สามนะครับหนึ่งสามสี่ห้าเนาะผลลัพธ์ตรงไหม หนึ่งสามสี่ห้านี่วิธีการคำนวณแบบนี้นะครับ คำนวณให้ดูแค่สูตรเดียวนะครับไม่มีการเสียเวลามาก ก็คำนวณเหมือนกันในทุกๆสูตรทุกๆ อี พี นะครับไม่สูตรตามนี้เผื่อใครอยากดูสูตร สามารถไปปรับแต่งใช้งานได้ตามใจชอบนะใครไม่ปรับก็ใช้ ตัวเดิมนั่นเองหลุดก็ ทิ้งไปนั่นเองถ้าใครปรับก็ผมยืนแบบกี่สูตรกี่ตัวก็ได้ตามใจชอบสูตรเด่นนี่ผมยืนห้าตัวเนาะ ปรับถึงห้าตัวอันนี้ยืนห้าตัวไม่เกินห้าตัวสูตรสูตรแบบนี้เนาะ โอเค ที่มาของสูตรวิธีการคำนวณเห็นแล้วเนาะทีนี้มาวิเคราะห์ มาจับเด่น คู่ชุดสองตัวล่างที่น่าจะมาดังนี้เนาะ ที่ที่มาของตัวเลขและวิธีการคำนวณ บอกเรียบร้อยแล้วต่อไปมา วิธีการ จับหาตัวเลขเนาะสูตรแบบนี้ผม ที่นี่นะอาจจะไม่เหมือนใครนะครับอาจจะไม่เหมือนใครนะเป็นช่อง อาจจะเป็น ช่อง เลขนะช่องช่องแรกมันจับแบบนี้ไม่เหมือนใครไม่มีใครจับแบบนี้มาก่อน นะไม่มีใครจับแบบนี้ เอง อาจจะเป็นช่องใหม่นะใหม่แต่ว่าจับเป็นคนแรกแล้วกันนะแบบนี้นะ ให้หาตัวชนก่อนแล้วนำมาจับคู่ชุดสองตัวล่างได้ดังนี้นะครับเนาะ ตัวชนคือหนึ่งสามสี่ห้า หนึ่ง สาม สี่ ห้านั่นเองนี่คือตัวชนนั่นเองนะครับ ถ้าสูตรไม่หลุดตัวชนก็จะมีตัวเออชุดตัวใดตัวหนึ่งในนี้นั่นเอง ติดหนึ่งในในสองตัวล่างนั่นเองนะ เอง มาหนึ่งถึงสองตัวล่าง หนึ่งสามสี่ห้าถ้าสามสูตรนี้ไม่หลุดสองตัว ถ้าสามสูตรนี้ไม่หลุดตัวชนก็จะเข้าเหมือนกันนะ ติด ก็จะไม่หลุดเหมือนกันตัวชนก็จะมีติดหนึ่งใน สองตัวล่างนั่นเองหนึ่งถึงสองตัวล่างก็จะมีตัวชนเหมือนกันหนึ่งสามสี่ห้าเนาะ เมื่อหาตัวชนได้แล้วก็นำมาจับคู่ชุดสองตัวล่างได้ดังนี้เนาะวิธีการจับไปจับให้ชมกันเลยนะครับ หนึ่งชนกัน สี่สองสี่สามเนาะหนึ่งชน สี่สี่ไม่ชนแล้วก็มาจับหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งสามอย่างนี้เนาะ วิธีการจับก็จะเป็น เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งสามนั่นเองนะครับนี่วิธีการจับเนาะ สามสามชน สี่สามสี่สี่ ก็ไปจับสี่สองคือสี่ห้าหกหนึ่งก็จะเป็น สามสี่สามห้าสามหกสามหนึ่ง สามสี่สามห้าสามหกสามหนึ่งตรงนี้นะหนึ่งสามสามหนึ่งเป็นตัวเดียวกันเราก็ไม่จับเพิ่มนั่นเองถ้ามันตรงกันเราไม่จับเพิ่มนะ เพราะว่ามันไปกลับอยู่แล้วนั่นเอง มันไม่ใช่เน้นตรงไม่ใช่หลักสิบหลักหน่วยนะถ้าหลักสิบหลักหน่วยจึง จะจับเป็นสองชุดเนาะ มันตรงนั่นเองนะครับ และ สี่เนาะ สี่ชน สี่สองสี่สาม สี่สี่ไม่มีไม่มีสี่ก็จับสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่สามเนาะ สี่เจ็ด แปดสี่เก้าสี่สามนี่จับไปแล้วนั่นเอง ห้าห้าชนสี่ สี่สองสี่สาม สี่สี่มีห้าก็จะเป็นห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าสาม ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า ห้าสามนั่นเองมันจับไปแล้วเราไม่ต้องจับซ้ำมันเองนะครับก็จะได้ ชุดสองตัวล่างชนสามสูตรได้ดังนี้เอง ถ้าสามสูตรนี้เข้า นะถ้าไม่มีสูตรได้หลุด ติดสองตัวล่างมา ติดเด่นมาสองตัวล่างมาหนึ่ง ตัวใดตัวหนึ่ง หรือสองตัวนั่นเอง ตัวล่างก็อยู่ในกลุ่มนี้นั่นเองนะครับในวิธีการจับเนาะเทคนิคหาตัวล่าง ถ้าสูตรไม่หลุดมันก็หาได้ไม่ยากมันยากตรงที่เราไม่รู้สูตรไหนมันจะเดินต่อเลย นี่ตรงที่ยากที่สุดเลย นะครับเด่นล่าง สามสูตรสูตรกรรมการของเรานะครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรอยู่ใน อี พี ที่หนึ่ง ลงให้ชมแล้ว ที่มาของเด่นสามสูตรนี้ให้ลงให้ชมแล้วแล้วก็ที่มาของแต้มล่าง ให้ลงให้ชมแล้วลงให้ชมมันเรียกคลิปแรกของล่างเนาะ พิเศษพิเศษสำหรับเด่นล่าง อี พี นี้เนาะ พิเศษ เห็นตัวนี้ให้ลงให้ชมในทุกคลิปเลยนะ จับพิเศษให้ชมไหนล่ะวะ จับมันสามารถเด่นล่างมันสามารถจับเป็นสูตรใดสูตรหนึ่งได้ สูตรหนึ่งก็สามารถจับสองตัวล่างได้นะสูตรเดียวนะ สองสูตรก็จับสอง ตัวล่างได้เหมือนกันเนาะนี่จับสูตรเดียวเนี่ย ผมจับเป็นสูตรเดียวสูตรนี้นะเด่นล่างสูตรเดียว ลงให้ชมกัน หนึ่งสองห้าแปดนี่หนึ่งสองแปดจับสูตรเดียวได้แบบนี้นั่นเองนะครับยังไม่หลุดที่สองงวดรวดนะ ตั้งแต่งวดสามสอง ถึงงวดห้าแปดนั่นเองครับนี่สองตัวล่างสูตรเดียวจับได้ตามนี้นั่นเองห้าตัวนั่นห้าตัวจับได้ตามนี้ ที่วงกลมนั่นหมายถึงเข้ามาแล้วนั่นเองเคยเข้ามาแล้ว นั่นเองนะครับเนาะ เดี๋ยวที่ที่เข้าที่เคยเข้า สองงวดขึ้นไปเราจะวงดูก่อนเนาะ มันจะมี สามสองสามสองเข้าสองงวดเนาะนี่สามสอง สามสอง สามสองนี่ ตัวนี้คือ ตัวระบายสีนี่จะสองงวดขึ้นไปเนาะ แล้วก็ตัวที่สองงวดขึ้นไปก็จะเป็นเนาะ ห้าศูนย์นี่คือห้าศูนย์วันนี้แล้วก็ วันนี้ก็ห้าศูนย์ วันนี้ก็จะเคยเข้ามาแล้วเนาะ สองงวดขึ้นไปแล้วก็หกศูนย์อีกเนาะ หกศูนย์ก็จะมีงวดงวดนี้เนาะศูนย์หกศูนย์งวดนี้แล้วก็ งวดนี้ศูนย์หกงวดนี้ศูนย์หกหกศูนย์หกนี่ออกสองงวดใช่ไหม นั่นเองนะครับสองงวดขึ้นไปเราจะวงเนาะ แล้วก็ห้าแปด นี่คือแปดห้าตัวนี้ล่าสุดห้าแปด นี่ก็คือออกเคยออกมาสองงวดผ่านแล้วนะจะวงไว้อย่างนี้เนาะ นี่นะครับเนาะ นี่อันนี้ สองหนึ่ง งวดเดียวเนาะสองหนึ่งมีงวดเดียว นี่สามหกสามนี่สามหก นี่หกสาม ที่ระบายสีนี่สองงวดขึ้นไปนะเนาะ เคยออกมาแล้วสองงวดขึ้นไปนั่นเองนะครับ สองหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่ง ห้าหนึ่ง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 ออกสองงวดแล้วนะครับออกสองงวด เองนะครับ สองศูนย์ศูนย์สอง หกหนึ่ง หนึ่งงวดเดียว สองศูนย์ห้าสี่สองศูนย์ หนึ่งเก้า สามหนึ่ง เท่านี้นะครับนั่นเอง ที่ที่ออกสองงวดจะอยู่ในกลุ่มสีเหลืองนะมันวงกลมไว้สิระบายสีจะออกสองงวดขึ้นไป วงกลมไม่ระบายสีออกงวดเดียว ที่นอกวงกลมยังไม่เคยออกนะครับในสูตรสำเร็จรูปนี้เนาะนี่ สูตรเดียวก็สามารถจับได้นะจับสองตัวล่างได้ดังนี้นี่ เองนะครับนะ นี่คือที่มาของสูตรกรรมการของเรา จับเป็นพิเศษจับไว้มาเลยนะนั่นเองนะครับ จับไว้ชมเฉยๆ และ หาตัวเลขจับกันดูเลยนะครับต้องการเสียเวลานะครับนี่ที่มาของ เลขคร่าวๆแล้วเนาะจับเลย หาตัวเด่นเลย หนึ่งเจ็ดชนกี่สูตรชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรชนสามสูตรหนึ่งบวกเจ็ดได้แปดชนสี่สูตรนะครับ หนึ่งแปดชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรหนึ่งไปได้เก้าชนแค่สามสูตรนะครับ หนึ่งแปดชนสามสูตร หนึ่งเก้าชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรชนสามสูตรหนึ่งเก้าได้ศูนย์ ชนสามสูตรไม่ชนแต้มเนาะ หนึ่งสามชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรชนสามสูตรหนึ่งสามได้สี่ ชนสี่สูตรนะครับ สามสี่ไม่ชนไม่ชนไม่ชนสามสี่ได้เจ็ดก็ไม่ชน ถ้าสามสี่มาสี่สามมานี่ตัวใครตัวมันผมตัดคัดออกไปแล้วเนาะ ห้าสาม หนึ่ง ชนหนึ่งสูตร ชนสองสูตร สามหกชนหนึ่งสูตร สามหกได้เก้าชนสูตรเดียวสี่เจ็ด ชนหนึ่งสูตรสี่เจ็ดได้หนึ่งชนสองสูตรนั่นเองนะครับ สี่แปดชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรสี่ไปได้สองชนสองสูตร สี่เก้า ชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรสี่ก็ได้สาม ชนสองสูตรไม่ชนแต้ม ห้าเจ็ดชนหนึ่งสูตรชนสองคือห้าได้สองชนสองสูตรไม่ชนแต้ม ห้าแปดชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรห้าแปดได้สาม สองสูตรไม่ชนแต้ม ห้าเก้าชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรชนสามสูตรเก้าได้สี่ ชน สี่สูตรนะครับ สูตรสีชมพูเดี๋ยวลองสีเหลืองนะครับ สองตัวล่างสูตร C เข้านะครับทั้งสามสูตร เนี่ยสูตรกรรมการหลุดไปหนึ่งสูตร สามสูตรเนาะ ก็อยู่ในกลุ่มสีเหลืองนั่นเองนะครับ สมมติว่าถ้าสองตัวล่างสูตร C เข้าทั้งสามสูตรเนาะสามสูตรนี้เนาะ สี่หนึ่งสี่สองสี่สามอย่างนี้เนาะเข้าทั้งสามสูตรนี้ แล้วก็กรรมการเข้าอีกสี่สูตร ก็สี่บวกสามเป็นเจ็ดสูตร ถ้ามีสูตรใดผิดในในสี่ในในใน อี พี อี พี ที่สี่นี้นะเจ็ดสูตร ก็อยู่ในกลุ่มสีชมพูนะครับนี่คือเด่นสุด เป็นทุกสูตรในคลิปนี้นะ ไม่ได้เกี่ยวคลิปอื่นนะ มันก็จะชนทุกสูตรในแต่ละ อี พี ที่อยู่ในกลุ่มสีชมพูนั่นเองนะครับ นี่ชมทุก สำหรับ อี พี นี้เนาะ เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับใครไม่ทันคลิปไหนก็ให้กดที่ชื่อช่อง ตั้งแต่ที่โปรไฟล์ของช่องสูตรหวยไทยเก้าห้าหกแตะเข้าไปหนึ่งครั้งแล้วก็ กดคำว่าวิดีโอหนึ่งครั้งก็จะเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับ มีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิก ท่านผู้ชมทุกท่าน จงโชคดีครับ